โอ้ยแสดงว่าเพิ่งกลับจากสันเขื่อนแน่ๆเลยเนี่ย
เดี๋ยว มีงานอะไรกันครับ
แล้วหลวงพี่
ครับ
แหล่งได้ไหมแหล่งได้ไหม
อ่ะ เลี้ยงไม่ได้ครับ
อ้าวทำไมหลวงพี่แหล่งไม่ได้อะ
ผมไม่ใช่คนได้ครับ
อ้าว ไม่ใช่เหรอก็เห็นประกาศว่า หลวงพี่เขามาด้วยอ่ะ
อะไรนี้พูดอะไรผมไม่เข้าใจครับเนี่ย
เอาหลวงพี่กาโตะเขาอยู่
อ๋อไม่ใช่ผมไม่ใช่กาโตะครับ
เอาแล้วนี่หลวงพี่อะไรครับ
กาโปะ
กระโตกกระโตกกระโตกกระตากเออเขา
อ๋อกระโตกกระโตก
กาโตะ
ชื่อกระโตกกระตากเออ
โอ้ยแล้วหลวงพี่พูดแล้วก็ไม่แก้ด้วยพูดผู้พันหลังปั๊บตกใจเลย
ถูกต้องครับผม วันนี้ผมมาออกงานครับผม
โอ้ยนมัสการหลวงพี่รู้ได้ยังไงว่าที่นี่เขามีงานบุญกัน
ได้กลิ่นน้ำยาครับ
โอ้แหม หลวงพี่จมูกดีซะด้วย
ได้ได้ยินแล้ว
ได้เกียรติถูกงานแล้วครับถูกงานแล้ว
ขอบคุณครับ
เป็นงานมงคลเป็นงานมงคลช่วยแบบว่าฉันหอให้หน่อยได้ไหม
อ๋อครับ โอ้คงคงฉันไม่ไหวครับผม
ทำไมอ่ะ
ฟันไม่ค่อยดีครับโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวมันคนละหอกัน
โอ้ครับ
ไม่เออไม่ได้เป็นฉันหออย่างนั้นหมายถึงว่า เป็นอ่าให้แกคู่บ่าวสาวหน่อยได้ไหมในวันแต่งงาน
อ๋อได้ครับนึกว่าให้ฉันหอมมันเหนียวครับหอเหนียว
โอ้ยหอน้ำกันเหนียวเท่
เออ นิมนต์ครับหลวงตา
นี่นี่โมครับ
อ๋อพรรษาแก่กว่าก็ต้องเยอะนี่นี่สองท่านนี้ก็พรรษาน้อยกว่าก็ต้องไหว้ เอ๊ยังไม่ครบเลยนะเนี่ย
โอ้โหหลวงตามาพร้อมกลิ่นเลยเนี่ย
หลวงพี่โต้งหลวงพี่โต้งเดินทางมานะครับ
มาแล้วมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอให้เขามาทีเดียวเลย อายาวไปไหนเนี่ย
โอ้ยหาย
อ๋อ
จะไม่ได้สิ
ผมไม่รู้เหรอโอ้นมัสการหลวงพี่
ไอ้วันนี้หาแตกหลายตัวจังวะกูเนี่ย
ทำไมอะก็ดีแล้วไงหมายถึงว่าสร้างความสุขให้แก่ท่านผู้ชมที่มาเราเล่นกันให้หมดหมดเลยวันนี้
อ้าวนี่กูก็เป็นพระเอกไง
หาให้เต็มที่เลย
มาเนี่ยงานอะไรเอากันไง
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่คืองานแต่งเป็นงานแต่ง
กันไหนเอาเอามาแต่งที่นี่
เอากันมาแต่งที่นี่ใช่ครับหลวงพี่
แล้วก็ต้องเดือดร้อนพระด้วย
เอาก็ต้องให้เป็นสิริมงคลหน่อยงานมงคลก็ต้องมีพระมีเจ้า
ไหน ยัง เหรอ
ใช่ครับ
แหมวันแรกจะได้กันนิมนต์พระมาเต็มบ้านหมด
อ้าวต้องเอาเลิกเอาชัย
ที่ตอนเข้าหอไม่นิมนต์พระเข้าไปอยู่ด้วยวะ
มันจะเข้าไปได้ยังไงเนี่ยมันอาบัติดูไม่ได้
อยากอยู่ในเหตุการณ์
ไม่ได้ไม่ได้เราเป็นพระสงฆ์
ก็คอยไปเทศแนะแนวให้โยมเจ้าบ่าวอย่างนี้สิซ้ายหน่อยกระเถิบตูด
โอ้ บางทีก็ไม่ต้องสอนถึงขนาดนั้นเออเอาแค่เอาแค่ในในในพิธีของเราก็พอเอาแค่แค่นั้นสวดก็พอ
ก็อยากจะไปแนะนำให้เจ้าบ่าวเน้นหน่อยเน้นเน้นหน่อย
เดี๋ยวเน้นอะไร
เน้นหน่อยอย่าไปด่ากันนะเน้นเน้นอย่าไปเน้น
อ๋อให้การใช้วาจากันดีๆแหมมาหลวงพี่มาองค์เดียวก็สบายใจแล้ว
นะ
มีมามั่งแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าใครพรรษาแก่กล้ากว่ากันเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันข้างในกันแล้วกันเนาะ
คงจะคนละวัดนะนะ
นิมนต์ครับนิมนต์ครับเอ้ยหลวงพี่เดินกระเด้งแปลกๆนะ เมาปะเนี่ย
โอ้โยมแล้ว
ครับ
ใครกินอะไรแล้วไปคาไว้ข้างบนนั่นน่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่หมากฝรั่งที่เคี้ยวแล้วครับดูดีๆอันนี้
นี้หน้าขาวขาวคิ้วตกตก
สวัสดีครับ
ทักเลย ไอ้กิ๊บมา
รู้จักกันเหรอครับ
นะโม
นโมไหนอ่ะ
น้องนะโมใช่ไหมเนี่ย
ใจหนารู้ได้ไงครับเนี่ย
กูจำมึงได้มึงมึงบวชตั้งเมื่อไหร่เนี่ยใครบวชให้มึงเนี่ย
ผมไม่ได้บวชครับ
ผมก็เหลืองมึงไม่บวชยังไง
หลวงตาไม่ว่างครับ
ไอ้เจ้า หลวงตาไม่ว่ามันมาแทนกันได้
ออกงานแทนหลวงตาครับผม
แล้วมึงเอาเหลืองมาจากไหน
ผมไม่ได้ก็ของหลวงตาอะไรครับผมใครหลวงตามีหลายผืนครับผม
เอ้าไอ้ทำไมมึงไม่ใช่พระมึงมาไงเนี่ย
ไม่ งั้นผมกลับก่อน
ผมไม่ต้องกลับจะดีเลยผมจะอยู่รวมกันเนี่ย
ฮะ
สี่คนครบเลย
อยู่รวมก็ได้ไม่ได้ อยู่รวมไม่ได้
เป็นยังไงเนี่ยรู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยนี่วัดข้างๆกัน
มา
อ๋อ
อันนี้อยู่วัดคู่นอก
ผมไม่ได้บวชครับ
เฮ้ยไม่บอก
อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ผม
อ๋อเขาบอกเขาอยากสวด
อ๋ออยากสวดอยากสวด
ใช่ ใช่ผมผมอยากบวช
อันนี้อยู่วัดคู่นอก
คุณอ่ะ
อ้าวแล้วแล้วแล้วหลวงพี่อะ
ผมอยู่วัดคู่ใน
คุกในกับคุกนอก
คู่นอกอันนี้อยู่คู่ใน
ใช่ครับ
อันนี้อยู่คู่บอล ได้อะไรจากตรงนี้มา อ้าว
เก็บเก็บเก็บนะ
เดี๋ยวนั่งตรงไหนอ่ะ
นี่ไง อ่าเอาใครใครพรรษาแก่กับอ่าแก่กว่านั่งหัวเลยครับนั่งหัวเลย
นั่งหัวเลยนั่งใคร
ใครพรรษาแก่นั่งหัวเลยครับ
นั่งหัวเลยนั่งหัวเลย
นั่งหัวเลยครับจะได้จะได้สวด
เอา ตัวตัวเลยครับผมตัวเลยฮะ
นี่นี่โอ้ยเด็กขี้กูไม่ใช่โซฟานะเนี่ย
มีมีอะไรครับ
โอ้ยนั่งหัวกูนั่ง
เอาผมไม่รู้เลยครับผมผมไม่รู้
ผมไม่รู้เลยนั่งหัวผมไม่รู้จริงครับ ผมไม่เคยออกงานเลยนี่คือผมไม่รู้จริงครับ ผมผมไม่รู้จริง
นั่งผิดแล้วไม่ใช่หัวอย่างนั้นนั่งหัวแถว
ไอ้เจ็ดนั่งดี
ยัง
นั่ง
เดี๋ยวยังไม่ได้กินอะไร ทำไมกินปลาเค็มหึ่มเลยครับ
กินที่ไหนอ่ะ
โอ้โห จีวรหลวงตามั้งอ่ะ
โอ้หลวงใส่หลวงตาขโมยปลาเค็มเจ้าภาพมาครับเนี่ย
นั่งดิ เอาโอ้ยหน้าตาลปัดโผล่แล้วเว้ย
ไม่อันนี้อันนี้ไม่ใช่ด้าม
นั่นอะไร
อย่าให้พูดเลยครับมันหยาบว่า ไม่สำรวมครับ
รู้สองคนไง
รู้สองกระติบ ผมไม่ได้บวชนะ
จะพูดไม่ได้เลยเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็จับได้
โอ้
เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
นิ่งๆ เฉย ไอ้นี่ไม่ดีเลยนั่งดีๆสำรวมหน่อย
โอ้สำรวม
นั่งดี
สำรวมหน่อยรู้จักสำรวมไหมเนี่ย
รู้จักครับ
สำรวมรู้จักไหม
รู้จักครับ
สำรวมเป็นยังไงฮะ
เป็นลิเกสำรวม สำรวมศิลป์
ไม่คนละสำรวมนะฮะไม่ใช่
ไม่ใช่รวม
นางเอกนางเอกนางเอกก็ร้อง
ไม่ใช่กูหมายถึงไอ้นั่ง
ธิดาสาวนี่เลยครับ เสียงใหญ่เบ้อเลยครับ
นั่ง นางเอกมันร้องเหมือนกับโกงไอ้
ใช่ครับผม
นั่งดีๆสำรวมนั่งดีๆ
โอ้
มึงเป็นพระเป็นพระนานยังเนี่ย
เป็นนานแล้ว
โอ้ยังว่าเหี้ยตีนเก่าจังเลย
ก่อตัว
ใครขึ้นพระพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท
โต วะ พุทธังวันตังอภิวาเท
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆดูอะไร
เฮ้ยพระล่วงพระล่วง
พระล่วงแล้วพระล่วง
พระล่วงสุโขทัยเหรอ
พระล่วงธรรมาสไปแล้ว
กราบดีๆสิ
มันคนละล่วง
นั่งนั่งนั่งประจำตัว
ถึงว่านะองค์เขียวฉลาดไม่อยู่หัวซะด้วย
นั่งนี่
ผมผมกลับวัดก่อน
มึงจะกลับไปไหนแล้ว
ผมไม่ได้บวช
โอ้ย
อะไรฮะอะไรบนบวชนะเมื่อกี้
บอกเดี๋ยวแต่เดี๋ยวจะสวดซะให้
อ๋ออยากสวดนะแสดงว่าร้อนวิชา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำไมใครนุ่งผ้าให้เนี่ยนั่งไป
อืม
โอ้
ดูดิ
ยโอ้ยโอ้ยน้าน้าน้าอย่าดึงครับ
ไม่
อย่าโอ้โหอย่าดึงผมเชื่อผมเดี๋ยวเดี๋ยวจอขาดครับผม
โอ้ย
มึงจะพกหนังตะลุงมาด้วยเหรอเดี๋ยวจอขาดเออ
แล้วต้องรู้เสียงไหมเนี่ย
ผมได้ผมฟังหลวงตาท่องทุกวัน
พร้อมพร้อมพร้อมจะสวดนะครับถ้าพร้อมจะสวดขึ้นได้เลยนะครับ
นะโม
ครับ
ครับ
ผมอยู่นี่ครับ
ไม่ได้เรียกมึง โอ้ตั้งนะโมไอ้เฮ้อ
ทุกครั้งถ้าใครเอ่ยน้ำโมนี่ผมต้องครับเสียงหวานเลยครับผม
ไม่ใช่ไม่ได้เรียกมึงโอ้โหมึงเนี่ยก็แหม่อย่างนี้เนี่ย
ใช่ไหมครับ
เอาหูออกก็เจาะรูเยี่ยวได้เลย
เยี่ยวใจหัวครับผม
อืมไม่ต้องเรียก
เกียรได้ครับ
นะโม กูเรียกมึงเนี่ยมึงไม่ขานแล้ว
โอ้โหงงไปหมดแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวไม่เรียกยังไงผมไม่เข้าใจเลยครับ
เมื่อกี้เรียกมึง
เอาเหรอ
เดี๋ยวตรวจให้มันคีย์เดียวกัน
โอ้ครับผมเฮ้ย
เข้าใจไหม
ผมกลับวัดก่อนผม
ไม่กลับไปไหนแล้ว
ผมไม่ได้บวช
นี่คีย์เดียวกันเลย
โยม
ครับมีมีมีเรื่องอะไรครับ อยู่นี่นะครับ แต่ใกล้ๆไม่เรียก ว่าไงครับ